กลีบจะเป็นอย่างนี้เด้งออกมา ความเช็คความกลมความห่างความลึกเหมือนเดิม นี่เพิ่งกะว่าเพิ่งต้องการห่างประมาณนี้ ลึกประมาณนี้ใช่ไหมเพิ่งเปิดแล้ว แล้วก็เอียงประมาณนี้มันก็จะ จืดไปเพิ่งใช้เทคนิคนี้แบบนี้ อ่ะล็อกนี้มันก็จะหลุดออกมาเลย ก็จะซ้อทีเดียวครั้งเดียว ต่อไปก็ความกลมความห่างความลึกได้แล้ว เซาะร่อง ถ้าเซาะร่องไปแล้วมองไม่เห็นเหมือนเดิมไม่ต้องเซาะขึ้นกลีบเลย อันนี้เซาะดีไหม อ่ำเซาะไม่เซาะดีกว่า เพราะว่ามันห่างแล้ว เซาะไปปุ๊บก็จะห่างเพิ่มอีกนิดนึง นี่ก็ขึ้น คราวนี้ปลายกลีบตรงกลางตรงนี้จะต้องต่ำ ต่ำลงประมาณนี้ ไม่ดึงขึ้นขึ้นถึงนี่นะ เราต้องบังคับปลายตรงกลางให้มันอยู่ระดับนี้
อ๋อ ต่ำลงไป
ใช่ สูงนิดนึง
ไม่ให้สูงกว่าอ๋อ
ไม่ให้สูงกว่า
ก็ห้าเหมือนกัน
ก็จะเหลือประมาณห้า ห้ากลีบน้อยๆ หนึ่ง สอง สาม อ่า จบที่ครึ่งหนึ่ง เริ่มต้นที่ครึ่งหนึ่งของกลีบ มาจบที่ครึ่งหนึ่งของกลีบ ปลายกลีบต่ำลง
อืม
ชนกลีบชนกลีบ ไล่ไปให้ยาว